Elvene กัดปากแล้วพูดคำว่าอาหน่อย ส่งคำถามนี้มาก็เตรียมใจเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ อืม เอาเลยนะ ทุกคน หายใจเข้าลึกๆนะ ทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะ ตั้งสติกันนะ เอาละนะ <laughs>
やっべ。
One more time please. No. No. みんなダメ。ダメダメ。ダメだね。ダメよ。ダメなのよ。 <laughs> อีกรอบเหรอ ก็ได้ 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 ถ้าขอกันขนาดนี้แล้วก็นะ เตรียมใจหรือยัง เตรียมใจหรือยัง ฮะ หายใจเข้าลึกๆนะ เตรียมยาดมหรือยัง หืม เตรียมยาดมหรือยัง <laughs> เอาละนะ จะทำแล้วนะ ฮะ หนึ่ง สอง
Nice.